เบื้องหลังการแบนเขมรยอมซื้อแข่งสองเท่า ใครทำชาวบ้านลำบาก เรื่องการแบนสินค้าไทยของกัมพูชาเนี่ยนะ เป็นอะไรที่พูดกันมาพักใหญ่ ๆ แล้ว หลายคนอาจจะคิดว่า เออ พอเขมรแบนของไทยก็คงไม่เข้าไปขายที่นั่นแล้วสิ แต่เอาเข้าจริงมันกลับตาลปัตรเลยนะฮะ เพราะแค่ สอง สัปดาห์หลังประกาศปิดด่านแบนสินค้าไทยเนี่ย ชาวเขมรจำนวนมากออกมาโอดครวญกันให้แซดเลยว่า ขาดของไทย สินค้าไทยหายไปจากตลาดทั้งประเทศ จนถึงขั้นเรียกว่าลงแดงกันเลยทีเดียว
ฟังแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมมันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเขาทนกันไม่ได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือสินค้าไทยเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนเขมรไปแล้ว ตั้งแต่ยาสีฟัน สบู่ ยาสระผม ปลาป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไปจนถึงเครื่องปรุงรสหรือของกินของใช้แทบทุกอย่างในครัวเรือนเลยก็ว่าได้ พอขาดไปแบบนี้ก็กระทบหนัก แต่ที่พีคกว่านั้นคือมันมีรายงานข่าวออกมาจากชาวเขมรเองเลยนะว่าฮุนเซน ซึ่งเป็นคนประกาศแบนสินค้าไทยเนี่ยลับหลังกลับไฟเขียวให้พ่อค้านายทุนของเขมร ไปแอบซื้อสินค้าไทยเข้ามาทางชายแดนที่ติดกับลาวแทน
เอ้า แสดงว่าแบนหน้าบ้านแต่ไปซื้อเข้าหลังบ้านอย่างนั้นเหรอคะ แล้วแบบนี้ชาวบ้านก็ยังได้ใช้ของไทยอยู่สิคะ
ก็เป็นอย่างนั้นเลยครับ ชาวเขมรก็ยังหาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยมาใช้ได้เหมือนเดิมนะ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้ซื้อตรงๆจากไทยแล้ว พ่อค้าเขมรต้องไปรับของต่อจากพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวที่ชายแดนทำให้ราคาของมันพุ่งขึ้นไปเกือบสองเท่าจากเดิมที่เคยซื้อได้ กลายเป็นว่าของที่เคยราคาปกติเนี่ยกลายเป็นของฟุ่มเฟือยไปเลยในชั่วข้ามคืนสำหรับชาวเขมรหลายพื้นที่
ฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจคนเขมรที่ต้องมารับภาระจ่ายแพงขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ แล้วสินค้าของตัวเองหรือว่าสินค้าของประเทศอื่นอย่างจีนเวียดนาม ที่รัฐบาลเขมรเขาพยายามผลักดันเข้ามาล่ะคะ คนเขมรเขาไม่ใช้กันเหรอคะ
อันนี้แหละครับที่เป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะเสียงสะท้อนจากตลาดท้องถิ่นในพนมเปญและจังหวัดชายแดนเนี่ยเริ่มมีมาในโซเชียลมีเดียแล้วว่าของเขมรเองก็ยังสู้ของไทยไม่ได้ในเรื่องคุณภาพ ส่วนของจีนหรือเวียดนามที่รัฐบาลฮุนเซนพยายามจะให้เข้ามาแทนที่เนี่ยคนเขมรก็แทบจะไม่อยากแตะเลย ถึงขนาดที่บางคนถึงขั้นยอมลำบากแอบข้ามแดนปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว เพื่อหิ้วของไทยกลับมาใช้ในบ้านตัวเองเลยนะ คือคุณภาพของสินค้าไทยมันตอบโจทย์วิถีชีวิตเขาได้ดีกว่าจริงๆ
แบบนี้พ่อค้าแม่ค้าชาวลาวที่กลายเป็นคนกลางก็สบายไปเลยสิคะกำไรเป็นกอบเป็นกำ
ถูกต้องเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าชาวลาวบางคนถึงขั้นออกมาพูดเองเลยนะว่า พอของจากไทยหมดจากฝั่งเขมรเมื่อไหร่กำไรพวกเขาก็พุ่งเท่าตัวเลย เพราะคนเขมรไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องซื้อผ่านลาว นี่มันเป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าแผนการแบนสินค้าของฮุนเซนเนี่ยไม่ได้ทำให้ไทยสะเทือนเลยแม้แต่น้อย แต่กลับกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาเล่นงานประชาชนในประเทศตัวเองให้ลำบากกว่าเดิมหลายเท่า
แล้วรัฐบาลเขมรล่ะคะ แสดงท่าทีออกไปยังไงบ้างในเวทีระหว่างประเทศ
บนเวทีโลกเนี่ยรัฐบาลเขมรก็ยังคงแสดงภาพลักษณ์ที่แข็งกร้าวว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ไทยแม้แต่ก้าวเดียว แต่เบื้องหลังเนี่ยเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ที่พูดไม่ได้เพราะประชาชนทั้งประเทศยังต้องจำนนต่อคุณภาพสินค้าไทยอย่างหมดทางเลือก
มีคนเขมรบางส่วนถึงกับอัดคลิปตอนเดินทางไปลาว เพื่อไปซื้อสินค้าไทยกลับมาบ้านตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงและน่าอับอายในสังคมเขมรเลยก็ว่าได้ น่าอับอายยังไงคะ
คือปากบอกว่าแบนแต่ความจริงขาดของไทยไม่ได้นั่นแหละครับ อย่างคอมเมนต์ของคนเขมรคนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า ด่านชายแดนกัมพูชาลาวต้องตรวจสอบเอกสารสินค้าที่ผ่านจากลาวเข้ากัมพูชาให้ละเอียดรอบคอบกว่านี้ เพราะกลัวพวกพ่อค้านอกระบบที่สมคบกับพ่อค้าในประเทศ จะแอบสวมรอย ปลอมแปลงเอกสารเพื่อนำเข้าสินค้าผ่านลาว ทั้งที่ต้นทางจริงมาจากไทย โดยเฉพาะพวกน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซเนี่ยเขาบอกมาจากไทยทั้งนั้น แต่แอบลำเลียงผ่านลาวเข้ากัมพูชา
แสดงว่าเรื่องนี้คนในเขมรเองก็รับรู้กันอย่างดีเลยสิคะ แล้วมีใครเสนอทางออกอื่นอีกไหมคะ
มีเลยครับ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าถ้าพบว่าเรื่องนี้จริงต้องปิดทางจากลาวอีก เพื่อไม่ให้ชาวเขมรบางคน สามารถซื้อสินค้าไทยได้อีก อีกคอมเมนต์ก็แสดงความไม่พอใจบอกว่าพวกพ่อค้าเขมรไร้จิตสำนึก ไม่คิดถึงชาติเลยที่แอบซื้อของไทยจากลาว มองว่าการกระทำแบบนี้คือความไม่รักชาติ แถมยังเปิดช่องให้เพื่อนบ้านดูถูก และบ่อนทำลายความสามัคคีของชาติด้วย
ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับการแอบนำเข้าเหมือนกันนะคะ
ครับแล้วก็มีอีกมุมมองที่ดูจะสร้างสรรค์กว่า คือเสนอว่าควรจะมองหาวัตถุดิบจากประเทศอื่น แล้วสร้างโรงงานผลิตในประเทศให้ได้ มองว่านี่คือโอกาสที่ควรจะทำได้แล้ว บางคนก็คอมเมนต์แบบขึงขังว่า ถ้าเป็นสินค้าของเราเองก็ควรให้เข้า แต่ถ้าเป็นของไทยเนี่ยอย่าเอาเข้าประเทศเลย อย่าให้สยามได้ใจ
แต่ก็มีคนแย้งไหมคะว่าจะปิดด่านเราได้จริงๆหรอ
มีครับ คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไทยก็แค่เพียงเส้นทางขนส่งเท่านั้นหยุดสงสัยได้แล้ว เราควรตรวจสอบสินค้าให้ชัดเจน ถ้าเป็นของไทยก็อย่าให้เข้าดีกว่า แต่เขาบอกเองว่าเราก็ปิดด่านกัมพูชาลาวไม่ได้หรอก ซึ่งก็มีคนเสริมว่าเราควรปิดทั้งหมดไปเลย ปิดด่านลาวด้วย ห้ามสินค้าไทยเข้าเขมรด่านบอลไปเลย แต่ก็มีคนมาเบรกไว้ว่า ถ้าเราปิดลาวเนี่ยอาจเกิดความขัดแย้งกับเราได้ ดังนั้นควรตรวจสอบแหล่งที่มาสินค้าให้ดี ถ้าเป็นของไทยก็ไม่ควรนำเข้า
เรื่องนี้ดูเป็นปัญหาที่ซับซ้อนนะคะ มีทั้งความรู้สึกชาตินิยม ความจำเป็นทางเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องคุณภาพสินค้าอีกด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ปลุกใจด้วยนะว่า ถ้าเขมรเป็นเจ้าของแผ่นดินจริง อย่าซื้อสินค้าไทยโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะพ่อค้ารายใหญ่รายย่อยที่ค้าขายในกัมพูชา ควรจะร่วมมือกันไม่ซื้อสินค้าไทย เพื่อให้เศรษฐกิจของพวกเขาขาดอากาศหายใจ อีกคนก็เสริมว่าถ้าสินค้าไทยเข้ามาในเขมรผ่านลาวได้จริง แต่ถ้าพ่อค้าเขมรไม่ยอมรับซื้อก็จบเรื่องแล้ว คือเน้นทั้งการไม่สนับสนุนจากฝั่งคนซื้อและพ่อค้านั่นเอง
ฟังดูเหมือนจะโยนความรับผิดชอบไปที่พ่อค้าในประเทศซะเยอะเลยนะคะ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าจะห้ามไม่ให้เข้ามาได้ง่ายๆหรอก ตัวการคือพวกนายทุนใหญ่ในเขมรนี่แหละที่รับของเข้ามา ถ้าพวกเขาไม่เอาเข้ามา ของพวกนี้จะเอาไปขายใครได้ยังไง คือชี้เป้าไปที่กลุ่มผู้มีอิทธิพลในประเทศเลย แล้วก็มีคนคอมเมนต์แบบตัดพ้อว่ารอรอดูก่อน เพราะที่ผ่านมาสินค้าเราไม่เคยเข้ามาในเขมรเลย ถ้ามีการส่งออกตกลาวมากจริง ก็น่าจะเป็นของสยามแน่ๆ สุดท้าย สินค้าไทยก็วนกลับมาผ่านลาวเข้าเขมรอีกแล้ว
นี่มันเหมือนเป็นวงจรเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ตั้งคำถามแรงๆด้วยนะว่า ถ้าเขมรปิดชายแดนหมดแล้วทำไมรถบรรทุกของไทยถึงยังเข้ามาได้ หรือรถพวกนั้นบินได้แล้ว แล้วทหารอยู่ไหนทำไมไม่กลัวผู้มีอำนาจบ้าง ถ้ายังเป็นแบบนี้ไทยจะยิ่งดูถูกเรา เพราะพวกคุณไม่กี่คนเท่านั้น ต้องสอบสวนให้ชัดเจน ถ้าเป็นของไทยต้องแจ้งเรา และปิดชายแดนกัมพูชาให้เด็ดขาด เพราะบางทีก็มีรถลาวขนของเข้ามาด้วย ต้องตรวจให้ดี อีกคอมเมนต์ก็ตัดบทเลยว่าไม่ต้องสงสัยหรอกถ้าฝ่ายหญิงแพ้แถลงว่าเอาไปลาวก็คือไปลาวจริง ๆ แล้วก็ย้อนกลับมาเขมร
<laughs> ดูเหมือนเรื่องนี้มันจะสะท้อนความจริงที่ว่าคนเขมรส่วนใหญ่ยังไงก็ขาดของไทยไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ คอมเมนต์สุดท้ายนี่ชัดเจนเลยก็บอกว่ายอมรับเถอะว่าเขมรเราไม่สามารถเลิกใช้ของไทยได้จริง ๆ แม้จะแบนนานแค่ไหนก็ยังมีคนหาวิธีนำเข้ามาได้แบบนี้แหละ คือมันกลายเป็นความจำเป็นในชีวิตประจำวันไปแล้ว เรื่องนี้มันสอนให้เราเห็นว่าการแบนสินค้าโดยไม่ดูความต้องการ และความผูกพันของประชาชนเนี่ย ท้ายที่สุดมันจะย้อนกลับมาทำร้ายคนในประเทศตัวเอง และคุณภาพของสินค้ามันคือสิ่งที่สำคัญกว่าคำประกาศใด ๆ ครับ
ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วว่าปัญหานี้ซับซ้อนจริง ๆ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมากๆครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนคงต้องลาไปก่อน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไรอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองในครั้งต่อไป เราสองคนทานและมิน สวัสดีครับ